กองทัพภาคที่ 3 มอบบ้านแก่ผู้ยากไร้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในเขตพื้นที่ห่างไกลจังหวัดพิษณุโลก ที่บ้านใหม่เจริญหมู่ที่ 11 ตำบลวังอิทก อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก พลตรีธนาจารุวัฒน์เสนาธิการกองทัพภาคที่ 3 เป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 3 มอบบ้านแก่ผู้ยากไร้และช่วยเหลือโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสที่ทรงพระเจริญพรรษาครบ 60 พรรษา ในวันที่ 2 เมษายน 2558 พลโทสาธิตพิทรัตน์แม่ทัพภาคที่ 3 มอบให้กองพันส่งบำรุงและบริการที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างบ้านผู้ยากไร้ให้กับนางสาวคณิษฐา เหมฤดี และเด็กหญิงฉัตรสุดาเหมฤดี และสร้างลานกีฬาอเนกประสงค์ เพื่อให้นักเรียนไว้ใช้ในกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนวัดวังอิทก และมอบทุนการศึกษาจำนวน 10 ทุน ให้กับนักเรียนที่ขาดทุนทรัพย์ พร้อมกันนี้ครับกองทัพภาคที่ 3 ได้จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มาให้บริการการตรวจสุขภาพ จัดเจ้าหน้าที่บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า บริการตัดผม และจัดรถครัวสนามบริการประกอบอาหารเลี้ยงอีกด้วยครับ